สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็น รีวิวนะครับ เป็นหัวตะกรุด หัวตะกรุดหลายๆท่านคงจะงงนะทำไมหัวตะกรุดแล้วมันมีห่วงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาหยิบให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นหัวตะกรุดขนาดหลอดนะครับ อยู่ที่ 10 มิลอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน โอ้ยเล็บดำ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน นี่ขนาดตะกรุดนะครับ ขนาด 10 มิล เดี๋ยวนะหมุนมาให้ตรงๆอันนี้นะครับผม อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของลูกค้านะครับ จะเป็นลายไทยอันนี้
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ
จะลงยาหรือไม่ลงยาก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลย อันนี้ขุดไว้สำหรับลงยาให้แล้วนะครับผม ส่วนไอหัวที่เป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าเขาสั่งเขาจะไปใส่แบบนี้
ฟ้า ล่องลอยไป
นี่นะครับผม แล้วเขาใส่เชือก
ลมช่วยพัดหัวใจอายไปถึง
ที่มันเป็นยางยืดนะครับผม จะอยู่แบบนี้ อันนี้เป็นข้อมือนะครับ เป็นตะกรุดข้อมือ
ไปบน
นี่ประมาณทำไมมันใกล้จัง
สุดขอบฟ้าใจ
นี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ล้อมข้อมือเลย
ได้สบตาแค่เพียงครั้งเดียว
นะครับผม อันนี้เป็นเลเซอร์นะครับ เลเซอร์
หัวใจ
ทั้งชิ้นเลยนะครับผม
เพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง
นี่นะครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงเหลือภัยใจไอ้คงแทบพาสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดารา
ใครอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม สั่งทำตะกรุดก็ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมทำหลอดไปให้ลูกค้าไปประกอบเองก็ยังได้นะครับผม
ใจน้องไม่มีใคร
สวยงามสวยงามครับลายไทยเลยครับ
หรือลมพัดพาหัวใจอายไปถึง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ